ตลาดทหารเรือนะคะ มีวันพฤหัสนะคะ ตลาดทหารเรือมีวันพฤหัส มีเสื้อผ้ามีของขายนะคะ ปลาสดสด ตรงนี้ชาหวาน ต่อคิวนะ แสดงว่าอร่อยนะร้านนี้ นานๆเราจะมาทีนะคะ ยำสามกรอบ ยำปลาดุกฟู มาดูปลานะคะ ดองดอง ค่อยออกมาดูนะคะ อันนี้ขาเข้านะคะ เดินชมตลาดก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยออกมา กระเพาะปลา น่ากินจัง
ไม้ครับ มีกระเพาะปลา มีเยื่อ
แกงเขียวหวาน50ผลไม้สวยๆนะ ลูกแพร โอ้ย อันนี้200นะคะ องุ่นเขียว สวยๆทั้งนั้นเลย องุ่นนะคะ องุ่นอันนี้ลูกเล็ก นี่ที่เราชอบกินนะคะ มีน้ำเฉาก๊วย มีผลไม้ ขนม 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 ว้าว มีปลาด้วย ของขายเยอะนะคะ ตอนนี้ 4:30นะ ตลาดยังไม่วายนะคะ ของขายยังเยอะอยู่ นี่น้ำปั่นสุขภาพนะคะ น้ำปั่นเพื่อสุขภาพ อะโวคาโด โซนเสื้อผ้าก็จะมีนะคะ เราเลาะหาของกินก่อนนะคะ ตอนนี้เราเหมือนจะหิวแล้วนะคะ ขนม ขนมหวานชื่นใจ วุ้นวุ้น เดี๋ยวเดินดูของกินก่อน น้ำปั่นอะโวคาโด ลองไหมทุกคน ลองไหม ไก่แซลมอน ขนมจีบซาลาเปา เฉาก๊วยโบราณนะ อันนี้ขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่าน้ำยากะทิราคาไม่แพงนะคะไม่แพง
อะไรคะ
ราดหน้า โซนอาหารของกินนะคะน่าทานมากเลยเด้อ ห่อหมกนี่ขายดีสุดนะคะห่อหมกเนี่ย ห่อหมกขายดี10 บาทนะคะอันใหญ่ๆเลยเด้อ ห่อหมก10 บาท แกงจืดกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ตลาดนี้ของกินมากมายจริงๆนะคะทุกคนมีปลาสลิดด้วยนะ เกี๊ยวหลอด น่าทาน เดินชมก่อนนะคะว่าเราจะกินอะไรเนาะ เลือกชมก่อนอันนี้ปลาตัวใหญ่ๆนะคะ ปลากระพงตัวเบ้อเร่อเลย200ตัวใหญ่มาก อันนี้โซนผักนะคะ นี่ขนมจีน ข้าวโซนกับข้าวนะคะ
ไตปลาอร่อยมาก
ปลาแห้ง อันนี้ทอดปลาแซลมอน อันนี้คนลุมนะคะคนลุม อะไรเนาะคนลุมเยอะจังก๋วยเตี๋ยวอะไร ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ฝั่งนี้จะเป็นขนมนะคะขนมกรอบกรอบขนมกรุบกรอบ ใครอยู่ใกล้ๆแวะมานะคะหลากหลายมากเลย มี3 ถุง ทุกคน อันนี้ปลา40นะคะกล่องเบลอเลยนะ
ไปก่อนจ้าปลาทูกระเทียมกุ้งเค็มหลงปูมีนะคะน้ำพริกปลาร้าตาแดงแมงดาปลาย่างจ้า
ของกินหลากหลายมากเลยค่ะแถวนี้ ว้าวสุดยอด น้ำมะพร้าว โอ้ ข้าวคลุกกะปิน่ากินจัง ข้าวคลุกกะปิน่ากินจังเลยทุกคน อันนี้แกงนะคะ ขนม ตาดไข่ชิ้นละ10 บาท มีคลุกขนมหวาน น้ำลำไย อันนี้ก็น่ากิน
เลือกเครื่องเลือกตักใหม่ได้นะครับ อันไหนไม่เอ่ย น้ำแข็งแยกไปให้หน่อยนะครับ
ค่ะแยกค่ะ โอตึงโอตึงรากบัวรากบัว ขนมหวานน่าทานมากค่ะ ของเราเอาชุดใหญ่นะ50 บาท
ครับ
ใหญ่ ขนมจีบไส้ทะลัก ข้าวหลาม อันนี้ของดองของดอง ของดองของดอง ลาบหมูทอด กล้วยแขกมันทอดนะคะโอ้วันนี้อาหารเยอะ อาหารเยอะจังวันนี้ อันนี้ก๋วยจั๊บเวียดนามนะคะก๋วยจั๊บเวียดนาม
ว่าจะพาดูตลาด
เต็งๆกัน
ว่า เป็น
ของชอบของเรานะคะทุกคน
อะไรดีคะพี่รวมได้เลยค่ะ
แล้วก็ ธัญพืชนะครับ ของขวดนะครับเป็นลูกกรอบ5 บาท ครับก็อย่างที่บอกคือ
3 ถุงร้อยระวังร้อนนะ อันนี้มัน ปกติเทียนจะเล็กกว่านี้เนี่ยเทียน
นี่ได้เปล่า นะ นี่ได้ไหม เนี่ย
อะไรดีคะพี่รวมได้
โอ้ย ตังหล่น ไปไหนแล้ว
รวมมาทางนี้พอดี
อ๋อขอบคุณค่ะ
อะไรดีคะรวมได้นะคะเกียรติชิ้น
ยำวุ้นเส้นโบราณ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะคะ โอ้มีแต่ของน่ากินนะคะทุกคน มีแต่อาหารน่ากินเนาะน่าอร่อยจังเลย มีขนมปังด้วย ก็ถั่ว5 สีมาอยู่ ศาลเจ้านะคะ
นี่คือจะเป็นกิโล มีทั้งหมูแล้วก็ทั้งเนื้อนะครับผมก็คือถ้าเกิด
ว้าวตื่นตาตื่นใจเหลือเกินวันนี้ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมันฝรั่งอบชีส
เราก็มาดู
เราก็งงอยู่ว่าคืออะไร
ร้านปลาเผานะครับก็จะมี
ไม่เคยกินนะ ขนมน่าอร่อยน่าทานทั้งนั้นเลย เอาซาลาเปา ลูกเท่าไหร่คะ
ลูกละ12 บาทค่ะหมูสับหมูแดงครีมถั่วดำ6 ลูก70ค่ะ
เอาหมูแดง2 ลูก
แดง2
ซาลาเปาขนมจีบซาลาเปา จีบซาลาเปานะคะเจ้านี้ขายดีนะ คนจะมาซื้อกันเยอะมากเลย
24ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางนี้ก็จะเป็นขนมหวาน ขนมจีนน่ากินจังเลย ก็จะเดินวนออกไปเนาะ ดูกล้องก็ต่ำลงต่ำลง โรตีสายไหม เราจะมาเดินฝั่งนี้กันนะคะ ฝั่งนี้ก็มีสลัด ของทอด เดินไปดูโซนเสื้อผ้านะคะทุกคน เสื้อผ้าเขาก็ขายไม่แพงนะราคาถูกเลย ราคาจับต้องได้นะคะเสื้อผ้า
ตลาดหลากสี
สวย ยำถั่วพลูยำหัวปีนะคะ
ถั่วพูหัวปีถั่วพูสโหน่ถั่วพูกระจรแล้วก็รวม5 อย่างเลยค่ะ
โอ้ทุกคนดูคนนี่ ตลาดจะวายแล้วนะเขาปิดเที่ยงเนาะ ดูปลากระพงตัวใหญ่มาก อันนี้ไข่ข้นข้าวไข่ข้นนะคะ เดี๋ยวรอ ซึ่งเราไม่รู้จะเอาอะไรไปให้เขากินดี มาจากมุมกล้องมุมนี้นะ ผัดไทยผัดไทย ดูคนต่อแถว ไม่ทันนะคะไม่ทันเขาไม่ทันเนาะ ห่อหมกไม่ทันนะคะ ห่อหมกขายดีมากเลย เนี่ยต่อคิวกันแบบนี้เลยนะคะห่อละ10 บาทเนาะ ซึ่งเราก็จะต่อเหมือนกันนะคะตรงไส้กรอก เราจะเอาห่อหมกนะคะห่อหมกแปดริ้วขายดีมากร้านนี้ทำไม่ทันนะคะ
ขอบคุณจ้ะ
ทำไม่ทันนะคะห่อหมก
สีนะคะ
ดูว่าทันไหม <laughs> ขายดีมาก ขายดีนะคะเนี่ยร้านนี้ขายดี ขายดีมากนะคะ ห่อหมก10 บาทเนาะใครๆก็มารุมนะคะของแกอร่อยมากเลยนะ มาจากคลองสองนะคะ โน่นหนึ่งเป็นแถวเลยแต่ยังไม่ได้นะคะต้องรอ แม่ค้าก็อยากขายนะคะ หนึ่งไม่ทันนะคะโน่นเป็นแถวอยู่นู่น
ที่กระหล่ำสีนะคะ สแกน
รอคิวนะคะรอคิว
เดินมาเดินมา
รอคิวรอคิวบางห้าร้านเขาเดินมานะคะ
เดี๋ยวทุกไปเลยลูก
เอาหัวละพากับกะหล่ำอย่างละสอง
มันปลากายหมดแต่ว่าจะเอาหัวละพาหรือเอากระหล่ำ หรือว่าเอา ผักกาดขาวกระหล่ำ
ที่สั่งไว้เมื่อกี้
อันนี้เอากระหล่ำไว้กระหล่ำเท่าไหร่นะ
10 อัน
หมดเลย
คนเยอะนะคะ ตลาดบ่ายๆคนเยอะอย่างนี้นะคะ ปกติแล้วคนเยอะ วันนี้ไก่มะระ เยอะไก่ เสร็จแล้วไปหาขนมกินต่อ เดินวนไปวนมาอยู่นี่แหละค่ะ น่ากินทุกอย่างเลยเนาะ เดี๋ยวนะ ได้ถุงเดียว เป็น จะเห็นความ รวมข้าว ดีๆนะคะ ปลาหนึ่งตัวนะคะแขนสั่นเลย